แค่ไม่กับเพลงดิชีวิตไม่เหมือนเกมกูคงไม่ยอมให้ใครแบ่งมานะเขียนมึงบอกกูวันนี้มีแรปปะดิมองกันไกลกว่าแอร์นะดิถ้าวันนี้มึงมองกูบ้าวันนึงมึงจะรู้ว่าทุกอย่างที่มึงเขียนมันผิดอ่ะอ้อ เป็นไงล่ะมึงไอ้เหี้ย
เชิญพบกับเคหะ22
ไม่อยากมีพ่อเว้ยไม่อยากจะเห็นหน้าไม่อยากจะเป็นลูก
300,000วิวแล้ว
ผมอยากเป็นแบบพวกพี่ฮะแรปเปอร์ชื่อดัง ผมขอเข้าวงด้วยได้ไหม
อยากดังเหรอ
หวังจำวิดีโอที่แหม่มขอให้หวังถ่ายให้ได้หรือเปล่าอะแหม่มได้เข้ารอบแล้วนะหวัง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่โครงการ The Spirit Next Idol
ถ้าแหม่มดังแล้ว เราจะไม่ได้เจอกันแล้วเหรอ
หวังก็ดังตามมาด้วยดิ จะได้เจอกันไง
อืม
มึงอยากเป็นแรปเปอร์เหรอ
ครับ ผมอยากเป็นแบบพวกพี่ฮะ
ถ้างั้นนะมึงไปแต่ง rhyme มา แล้วค่อยมาแรปให้กูฟังทีหลัง
rhyme มันคืออะไรครับพี่
เดี๋ยวนี้หวังแต่งเพลงได้ด้วยเหรอ เราชอบท่อนที่หวังร้องมากเลยนะ
พี่ปืนเป็นแรงบันดาลใจของผมครับ
เรื่องของมึงดิ
คนเราอะถ้าอยากจะทำอะไรสักอย่างก็ทำได้ทั้งนั้นแหละ
วันนี้มึงจริงจังแค่ไหนวะ
จริงจังเท่าที่กูทำได้ แต่เผอิญกูทำได้แค่เนี้ย
พี่ปืนมีพี่วายอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
ไม่คิดว่าพี่จะเฮี้ยขนาดเนี้ย
ผมมันต้องเอาชนะไอ้ปืนมันเอาคืนมันด้วยวิธีของผม ผมจะทำเพลงต่อ
มึงตลกไอเด็กกระโปรง WANNABE
พอมึงดังแล้วเขาจะเดินมาหามึงแน่ๆเพียงแต่มึงยอมแค่ไหน
แหม่มต้องไม่เสียอะไรไปฟรี
ตอนนี้รู้สึกยังไงคะที่น้องมันนี่กำลังจะโดนตก
วงพวกเราแม่งชิบหายแล้ว
เพราะมันมีคนเฮี้ยอยู่คนนึงไง
ๆอะไรอะครับ
บีทเพลง
มึงอยู่ฝั่งใครวะ
ก็มีแต่มึงนี่แหละที่ไม่ทำร้ายกูอะ
เลิกโง่สักที
ชอบคนเหี้ยๆนะใช่ไหม
กูรู้ว่าตัวกูเองอะมีค่าเท่าไหร่ กูไม่ได้มาทำเพลงเพราะจะเป็น nobody
คนบางคนถึงพยายามจะเป็นบางอย่างแค่ไหนมันก็เป็นไม่ได้
โชคดีนะคะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Rap Battle Special Match นะครับ
เนี่ยมันเป็นช่วงเวลาของมึงเว้ย
ตรงนี้ที่จอด VIP ครับ
VIP อะไรวะ ก็ไม่มีใคร
เชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ไนท์เชนเน็กเหรอให้กูดังบ้างแล้วกัน จำหน้ากูไว้ดีๆนะไอ้เหี้ย
โอเคครับ พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้วครับ ตอนนี้สำหรับนักแสดงของเรานะครับ
ผมเอาขอเสียงนักแสดงจาก WANNABE หน่อยดิ
ขอเสียงสักหนึ่งทีแล้ว
โอเค โอเค อ่ะงั้นเราพูดคุยกันสักเล็กน้อยฮะ รบกวนทุกท่านนะ ผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยในโลกความเป็นจริงชื่อหนึ่ง ในเรื่องชื่อหนึ่ง งั้นขอแนะนำตัวชื่อจริงนามสกุลจริง ในเรื่องเล่นเป็นใครและ AKA อะไรฮะ จัดไปเลยครับ
ผมชื่อดีมครับผมสุภกิจถิ่นจันทร์นะครับผมก็ในเรื่องรับบทเป็นหลังครับผม AKA ในเรื่องก็พาลีครับผม
พาลีนะฮะนั่นก็คือดีพายเป็นพาลีโอเคครับต่อครับ
ใช่ครับผม
สวัสดีค่ะ เมย์ค่ะวลิศราอัศวพัฒนากุลค่ะ ชื่อ ในเรื่องรับบทเป็นแหม่มค่ะ AKA ก็แหม่มเลย
โอเคครับ ครับ
ค่ะมารีนาเบเลนเซียกาค่ะ ในเรื่องรับบทเป็น Wine AKA ก็ Wine เหมือนกัน
โอเคครับ
กองเชียร์เยอะกองเชียร์เยอะ
ครับผมสวัสดีครับนนกุลนะครับ ก็ในเรื่อง WANNABE นะครับรับบทเป็นปืนครับผม
โอ้ยแต่พอแล้วพอแล้วอ่ะน้องสาวนนกุลฮะเชิญนะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่นพิชชาธรแสนดีนทรกุลนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นปันค่ะ AKA ก็ปันค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อการเศรษฐพงศ์นะครับผมในเรื่องรับบทเป็นหวังดีครับ AKA DOG ครับผม
สุดท้ายสุดท้าย
สวัสดีครับ ผมแทนทันยุครับ ในเรื่องรับบทเป็นแทน AKA ก็แทนยุครับผม
โอเค อ่ะ งั้นขออีกสักคำถามหนึงแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลาย ๆ ท่านเป็นครั้งแรกที่ได้ปรากฏตัวในซีรีส์แบบนี้ และบางคนเนี่ยพูดเลยว่าใช้คำว่าเดบิวต์ได้เลย เดบิวต์กันตรงนี้เลย เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะฮะ งั้นถามความรู้สึกแล้วกันฮะ ที่เล่นซีรีส์เรื่องนี้ครับ เริ่มจากพี่แทนแล้วกันครับผมฝั่งนู้น
ครับก็ เรื่องนี้ก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของผมครับ แต่ที่สำคัญคือ เราได้มาใช้ skill ที่เรามีอยู่คือการแรปในการแสดงด้วย
ครับ
แล้วก็ได้เจอนักแสดงเก่งๆ อย่างนนกุลอย่างมารีน่าอย่างทุกคนที่ณที่นี้ครับก็เลยได้มีความตื่นเต้นแต่ว่าก็ผ่านไปได้ด้วยดีครับ
ครับ โอเคครับ ต่อมาฮะซาลิจีครับ
ก็สนุกมากครับ ก็ด้วยความที่ทุกคนมี passion กับเรื่องนี้มากทั้งนักแสดงแล้วก็ทีมงานอะไรเงี้ยครับ ก็ทุกครั้งที่เราไปกองถ่ายมันเหมือนกับเราได้เติมเต็มอะไรบางอย่างของเรากลับมาทุกครั้งครับผมก็ มีอะไรเซอร์ไพรส์ให้ทุกคนดูแน่นอนครับผมติดตามดูกันได้นะครับ
ครับผมต่อมาฮะคุณนุ่นครับ
ค่ะก็สนุกมากเหมือนกันค่ะ ก็จริงๆ เรื่องนี้ถึงนุ่นจะไม่ได้แรปนะคะ แต่ว่าก็มีโอกาสได้ดูทุกคนแรปแล้วก็รู้สึกว่ามี passion เดี๋ยวจะไปฝึกแรปบ้างค่ะ ก็
อ้า
เรื่องนี้ก็
ว
happy แล้วก็ได้เล่นกับเฮียนนท์เป็นเรื่องแรกด้วย ก็รู้สึกเป็นเกียรติมาก
แต่ผมพูดเลยว่าเฮียนนท์ตอนนี้สามารถสอนคุณแรปได้แล้วนะ เมื่อกี้ผมเห็นจาก trailer นี่คือไม่ธรรมดามากนะ
ๆ ต้องฝากเนื้อฝากตัวเป็นศิษย์ด้วยค่ะ
ครับผมอ่ะครับคุณนนท์ครับผมเป็นไงบ้างฮะ
ครับก็เรื่องนี้เป็นเรื่องแรกที่เราได้ลองแรปเนาะก็รู้สึกว่าต้องทำการบ้านหนักนิดนึง เพราะว่าจากที่เห็นก็คือ แทบจะทุกคนเลยเป็นศิลปินเป็นนักร้องอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าต้องซ้อมไอ้ part แรปเนี่ยให้หนักนิดนึงพอฉากที่มันเป็น performance อย่างเงี้ยเราจะได้ไม่แบบเสียเวลาคนอื่นเขาครับผม
โอ้โหนี่พระเอกชัดๆนะฮะ คิดถึงคนอื่นในการออกกองด้วย โอ้โห ขอเสียงน้องคุณหนะฮะ โอเคครับ ต่อมาครับผมคุณวายครับ
ค่ะก็ รู้สึกเหมือนมาเจอเพื่อนค่ะทุกครั้งที่ได้ออกกองแล้วก็ชอบซีรีส์เรื่องนี้มากๆเพราะว่าเขาโฟกัสที่เพลงจริงๆแล้วเพลงทุกเพลงเนี่ยก็สอดคล้องกับ story ของซีรีส์เรื่องนี้ด้วยก็อยากจะขอฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยค่ะ
โอเคครับผมมาต่อมาครับ
ค่ะก็ดีใจที่มีส่วนร่วมในซีรีส์เรื่องนี้ค่ะ เป็นซีรีส์เรื่องแรกด้วย แล้วก็ได้ร่วมงานกับพี่ๆที่แบบ มี
ประสบการณ์
ประสบการณ์ประสบการณ์
ใช่ประสบการณ์ค่ะ ก็ได้ทั้งคำแนะนำที่ดีแล้วก็ประสบการณ์ที่ดีด้วยค่ะ
ครับผมซึ่งน้องดูตื่นเต้นมากนะฮะใจเย็นนะฮะ <laughs> โอเคครับต่อครับผม
ก็ดีใจมากฮะที่ได้เล่นเรื่องนี้นะครับผมเพราะว่า เรื่อง WANNABE เนี่ยผมเชื่อว่าฮิปฮอปหลาย ๆ ท่านเด็กแรปหลาย ๆ ท่าน กว่าจะแบบว่าขึ้นมาได้ขึ้นมาเหมือนทำเพลง หรือว่าคนยอมรับได้ก็ต้องเคยเป็น wannabe ขึ้นมาก่อน ผมเชื่อว่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับอาจจะทำให้คนที่แบบกำลังมีฝัน หรือกำลังต่อสู้กับฝันอยู่ อาจจะแบบรู้สึกว่าเอ้ย มันเหมือนชีวิตจริงเลยว่ะอาจจะเป็นแรงบันดาลใจได้ครับ
และจริงๆนะฮะหลายคนไม่รู้นะครับผมว่าพาลีเนี่ยมีตัวตนจริงๆ
ครับผม
นั่นคือดีมไฮเป็น AKA แรกของดีมไฮนะฮะหลายคนอาจจะไม่รู้เรื่องนี้นะฮะ
ครับผม
แม้กระทั่งดีมไฮเองก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับผม
ใช่ครับ
AKA ตัวเองหยอกหยอกหยอกเป็น AKA เขาจริงๆก่อนหน้านี้
ครับผม
โอเคครับผมอ่ะโอเคงั้นเดี๋ยวขอให้นักแสดงตรงนี้พักกันแป๊บหนึ่งนะครับผมรบกวนถอยหนึ่งฮะเดี๋ยวเราจะเชิญ นักแสดงเขาเรียกว่าเป็นอีก 2 ท่านที่เป็นนักแสดงรับเชิญนะฮะที่มาอยู่ในซีรีส์เรื่องนี้และเป็นศิลปินเลย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โอเคครับผมขอเสียงให้กับ SD Titanium แล้วก็ Nice เซีย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอเคครับผมโอ้โห จริงๆ ผมว่า 2 คนนี้เนี่ยไม่ต้องแนะนำตัวแล้วล่ะ รู้อยู่แล้วนะครับผมว่านี่คือพี่เดย์ไทเทเนียมนะครับ และนี่ก็คือไนท์เซเอ็กนะครับผมถามเลยดีกว่า คุณเล่นเป็นอะไรในเรื่องนั้นนะครับพี่เดย์ครับ
อ๋อเล่นง่ายมากเลยนะครับ เล่นเป็นตัวเองนะครับ
เอ้า
เอไทเทเนียม
อ๋อ แล้วเป็นไงฮะความรู้สึกในการออกกอง
ก็ เห็นความตั้งใจของทุกคนแล้วก็ทางทีมงานแล้วก็ทางพี่ตั้มผู้กำกับนะ เป็นซีรีส์ที่ดูแล้วแบบเฮ้ยมัน real แล้วมันเขาเรียกว่าเชื่อเพราะน้องๆทุกคนนี่เต็มที่กับงานมากเลยครับ
นี่ถึงขั้นพี่เดย์บอกว่า real นะผมว่าทุกคนที่อยู่ในวงการนี้ต้องไปดูเลยนะ
ใช่
คนนี้นี่เขาไม่ได้บอกอะไรง่ายๆนะฮะการันตีไม่ง่ายๆนะครับผมอ่ะไนท์เซนนะครับคุณเล่นเป็นใครในเรื่องครับ
ครับก็ชื่อไนท์นะครับไนท์ซีนเอ็กในเรื่องเล่นเป็นไนท์ซีนเอ็ก AKA ไนท์ซีนเอ็ก
เออเว้ย น่าจะเล่นยาก
เล่นยาก
เป็นไงบ้างการทำงานในเรื่องนี้ฮะ
ก็จริงๆรู้สึกเป็นเกียรติมากครับแล้วก็ทุกคนทำงานเป็น friendly มากแล้วก็เหมือนกับว่ามาอยู่กับเพื่อนอยู่กับอะไรไม่คิดว่าเป็นการแสดงเป็นอะไรเพราะผมเล่นเป็นตัวเองไง
เข้าใจ
ก็เป็นแล้วก็เป็นเกียรติมากที่โดนช็อตนนกุลเมื่อกี้เต็มข้อ
โอเคครับผมก็เดี๋ยวต้องไปติดตามสองท่านนี้ในซีรีส์นะครับว่าเขาจะปรากฏตัวมาตอนไหนอะไรยังไงก็ตามโอเคครับงั้นขอบคุณทั้งสองท่านนี้ฮะเชิญพักสักครู่ก่อนครับ
อ่ะ
โอเค
คนต่อไปคนนี้สำคัญมากๆนะครับ
ครับผม
ถ้าไม่มีคนนี้ซีรีส์เรื่องนี้ไม่เกิดแน่ๆนะครับ
ครับผม
ขอเชิญผู้กำกับนะครับ คุณต้อมนิธิวงศ์เทศนะครับผม
เชิญพี่ต้อมฮะ
นี่วันนี้เขามาเข้ม
นี่แปลงร่างจากตอนซ้อมนี่ สวัสดีพี่ต้อมอีกรอบหนึ่งนะครับผม
อีกรอบครับ
พี่ต้อมครับผม ลองเล่าถึงการทำงานแล้วก็เรื่อง เขาเรียกอะไรบอกน้ำจิ้มกับคนดูนิดนึงแล้วกันว่าจะดูเรื่องนี้ได้อะไรบ้าง
โอ้ ทำเหมือนเดิม
<laughs> อ่ะงั้นเป็นแบบว่าสิ่งที่มันพิเศษกว่าเรื่องอื่นมันยังไงบ้างครับ
ก็ จริงๆแล้วโดยเนื้อหาถ้าจับต้องชัดๆ สั้นๆ ก็คือวัยรุ่นสร้างตัว แล้วเขาเป็นสร้างตัวโดยเพลง แล้วไอ้คำว่าที่เมื่อกี้สักครู่ Dream เขาอธิบายเป็นของคำว่า wannabe ผมว่าจริง ๆ แล้วไอ้คำว่า wannabe เนี่ยมันมีอะไรที่มากกว่านั้นจริง ๆ มันคือถ้ามึงไม่ wannabe คุณก็ไม่มีอ่ะ ถูกไหม
ไม่ wannabe ไม่มีวันนี้
ใช่ นั่นคือสิ่งที่พวกเขาเหล่านี้ทุกคน รับบทบาท
ครับ
เรื่องนี้ แล้วจริตของเขาแต่ละคนมันสามารถอินเข้าไปในเรื่องได้อยู่แล้ว
เอางี้ฮะซีรีส์ WANNABE เนี่ยหลายๆคนเห็นเป็นซีรีส์เกี่ยวกับแรปแรปฮิปฮอปแล้วถ้าเกิดคนที่เขาไม่ใช่สายแรปสายฮิปฮอปสามารถดูได้ไหมฮะ
ไม่มีปัญหาเลยฮะ คือ เอาถ้าไม่นับเกี่ยวกับเรื่องเพลง มันไม่ได้หมายความว่า คนที่ไม่ได้อินฮิปฮอปจะเสพมันไม่ได้ ผมว่าจริง ๆ แล้วไม่ว่าจะแขนงไหนยังไงก็ตามอ่ะมันสามารถอินกับซีรีส์เรื่องนี้ได้หมด เพราะว่าทุก มันเป็น coming of age ของการเติบโตของวัยรุ่นยุคนี้อ่าฮะ
ก็ต้องไปดูกันเอาเองแล้วกันอ่ะสุดท้ายฮะพี่ต้อมครับ ฝากซีรีส์เรื่องนี้ให้กับคนดูที่ดูอยู่ในไลฟ์และคนดูในห้องส่งทั้งหมดนะฮะ
ก็ เอ็นดูซีรีส์เรื่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับ ผมเชื่อว่าจะเข้าไปอยู่ในใจทุกคนได้ไม่ยากนะฮะ ตัวละครตัวใดตัวหนึ่งอาจจะแทนใจของพวกคุณได้แน่นอนผมการันตี
โอเคครับผมอ่ะขอเสียงปรบมือให้ผู้กำกับเราหน่อยฮะ เรียบร้อยนะครับผมงั้น เอางี้ฮะตอนนี้แต่ละคนตื่นเต้นกันมากนะครับผมงั้นเอางี้ผมขอขอบคุณศิลปินทุกท่านที่บนเวทีตอนนี้แล้วกันนักแสดงทุกท่านนะฮะเชิญลงจากเวทีได้เลยนะครับผมขอบคุณมากๆฮะพักผ่อนก่อนนะฮะเพราะว่าผมพูดเลยว่าที่ให้เขาพักผ่อนเนี่ยเพราะเดี๋ยวเขามีโชว์ให้ดูนะฮะ
พักผ่อนครับ
อ่ะใครอยากดูโชว์จากนักแสดงของเราบ้างขอเสียงหน่อยฮะ แต่ก่อนจะไปดูโชว์ของนักแสดง ผมบอกว่าวันนี้เนี่ยเราคือซีรีส์ WANNABE เราเป็นซีรีส์กับฮิปฮอปแล้วเราเป็นซีรีส์ที่เล่าเกี่ยวกับ culture ของฮิปฮอปเมื่อกี้หลายคนเนี่ยดู trailer เห็นมีช็อต rap battle
ใช่
ใช่ไหมครับ พี่เดียวันนี้เรายังไง
ก็ ซีรีส์ฮิปฮอปขนาดเนี้ยสิ่งที่ขาดไปไม่ได้ก็คือ
ครับ
rap battle แหละ
มันคือ culture
ใช่ซึ่งวันเนี้ยเราจะเอานักแสดงของพวกเรามา rap battle ให้ดูกัน
ครับผมก่อนที่จะเริ่มชม ใครอยากดู rap battle ขอเสียงหน่อยได้ไหมฮะ โอเค ก่อนที่จะไปดู rap battle ผมขอบอกแบบนี้ การ rap battle มันคือประเพณี มันคือ culture นะฮะ เราไม่ได้เอาคนมาบูลลี่กันบนเวทีแต่อย่างใดนะครับผมไม่มันคนละเรื่องกันนะฮะ อันนี้เราเป็นโชว์
มันจะคล้ายๆชกมวย
เหมือนเป็นกีฬา
มันจะเป็น
เป็นกีฬาอย่างหนึ่ง
ใช่พอแรปเสร็จปุ๊บก็กลับไปเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิม
โอเคงั้นเดี๋ยวเราขอ
อ่า
restage นะฮะ ให้กลายเป็นเวที battle งั้นเอางี้ผมกับพี่เนี่ย
ยอมเลย
ต้องแบ่งกันคนละฝ่าย
แบ่งฝ่ายเลยหยุดเป็นพันธมิตรกันก่อน
ตอนนี้ผม
ช่วง ไม่
ไม่ชอบหน้าพี่ละเฮ้ยพี่เป็นอะไรกับผมมากวะเฮ้ยพี่โอเคป่ะอ๋อโทษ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 
ไม่ชอบอ่ะเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น ดูคนละเบอร์นั้นน่ะ
<laughs> โอเค พี่อยู่ฝั่งสีน้ำเงินไป
ใช่ครับ
เดี๋ยวผมอยู่ฝั่งสีแดง
อ่าฮะ
งั้นผมขอถามพี่ก่อนเลยว่าคู่แรกของการ rap battle ของพี่เนี่ย ฝั่งของพี่อ่ะเป็นใคร เพราะว่าฝั่งของผมเนี่ยแค่เห็นสีหัวของเขาอ่ะจากหน้าสตูเดินมาก็เห็นแล้ว
ก็แค่สีผมปะของผมเป็นผู้หญิงอ่ะเอาชนะได้หรือเปล่า ฝั่งผมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ขอเสียงดังๆให้กับแม็กซ์เลย ฝั่งแดงของผมฮะ
เย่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  เอาสีน้ำเงินครับขอเสียงให้กับสีแดง
เอ๊
เย่ โอ้โหเป็นไงเป็นไงดูพร้อมก่อนไหม
โอ้โหเขามาใส่